เพลงช้าๆนะครับผม
ใช่ค่ะ
ไอเพลงอะไรนะเขาเขามัดซีมัดซีเราร้องคีย์ไหนนะ คีย์สูงหรือคีย์ต่ำคีย์สูงก็ได้
คีย์สูงก็ได้
ครับผม เข้ามาถ่ายวีดีโอใกล้ๆได้นะผมขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับผมที่ร่วมบริจาคช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้นะครับผมที่ประสบน้ำท่วมอยู่ช่วงนี้เนาะรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหน้ำท่วมเยอะกว่าปกติเลยนะผมเหมือนเหมือนบางพื้นที่เนี่ยถนนขาดปิดปิดการคมนาคมปิดการ
ใช่ค่ะ
ส่งของต้องเข้าทางเรืออย่างเดียวเลย นะครับผมก็ในส่วนนี้เราก็จะเป็นในส่วนของการเยียวยาหลัง อ่า
จากตอนนี้อย่างที่คุยไปบอกว่าทั้งพี่บินทั้ง
ใช่
แล้วก็อาจารย์กันเขาลง
ใช่เขาลงตรงนู้นแล้ว
ของเรานี่ฟื้นฟู
ใช่ฟื้นฟูเดี๋ยวเราจะไปเก็บกวาดแล้วก็ สิ่งขาดเรือเราเก็บกวาดไม่ไหวเหรอ นี่น้องกีตาร์ชอบมากเลยนะเก็บกวาดนะ
เหรอคะ เหรอคะ
ไม่ไหวใช่ไหม
นำเสียงเพลงมาให้นะคะพี่น้องประชาชน
คอย
คอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดกที่สิยอมยกพระนางมาสีพลามเท่าต่อยเป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาปลากเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากกันโอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอโอ มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแรงเป็นพลางเท่ามาขอพระนางมาสี ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้ให้พลางตามขอ ฟ้าดังลั่นสวรรค์สันสถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป เป็นนิทานศาสดาสอนไว้สักบัญชา โด เอาฮันนี้สิกล่าวถึงตอนที่สองเฮาเป็นทรงบอกคือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามาเจ้าแนมเห็นหักแท้บ่มีค่าเลยถือกบาทิมไว้สร้างหัวมันน้ำตาลังดินไหลถึงสองแก้มเหลือใจแห้งถือแกงเอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายเฮ็ดใจ บ่ได้เด้อ คอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดกที่สิยอมยกพระนางมาสีพลางเท่าต้อยเป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาปลากเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากกันโอฮะโอฮะโอ ฮะโอฮะโอโอฮะโอโอฮะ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 โอโอ ขอบคุณค่ะ
กับการเพลงเขามัทรีเนี่ยขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะว่าแอบมาถ่ายด้านหลังมามาเชลฟี่ได้นะผมเรามีมือกล้องนะครับผมขอบคุณมากมายเลยนะครับผมวันนี้ก็รู้สึกว่าตรงนี้แฟนคลับน้องกีตาร์